อึ้งรายได้หลักหมื่นล้าน ลิซ่า พา ลาว สู่เวทีโลก บริษัทฟันเงินอื้อภายในเวลาเพียง 15 เดือน หลังจากที่เปิดตัวบริษัท Loud Company ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่า บริษัทที่ก่อตั้งโดยลิซ่าแบล็คพิงค์ทำรายได้ไปแล้วกว่า 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ 28,800 ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 15 เดือนเท่านั้น งานนี้ค่ะลาวใกล้แตะระดับยูนิคอร์นเพราะมูลค่าบริษัทค่ะพุ่งแรงใกล้แตะ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 36,000 ล้านบาทไทย ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จค่ะมาจากการเดินสายโชว์ระดับโลกของลิซ่า ไม่ว่าจะเป็น Victoria's Secret Fashion Show Coachella Oscar รวมไปถึงซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น 3 ที่เจ้าตัวนั้นประเดิมงานแสดง แถมแฟนมิทติ้งค่ะก็กวาดรายได้สะเทือนวงการไปถึง 80 ล้านดอลลาร์ จาก 5 ประเทศในเอเชียนั่นเอง